ตอนนี้แม้ว่า CR400BF 2026 ยังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการเวอร์ชันปี 2026 ที่ต่างจากรุ่นปัจจุบันแต่เราจะยึดข้อมูลของ CR400BF ที่มีอยู่ ชุดฟุกซิ่งของจีน มาปรับให้เป็นเวอร์ชันสมมุติปี 2026 เพื่อให้เห็นภาพรวมครับ ขีดขีดขีด เรื่องภายนอกก่อนเลย CR400BF ในปัจจุบันมีดีไซน์ที่ลู่ลมลดแรงเสียดทานในอากาศอย่างชัดเจน งานออกแบบที่เรียบลื่นด้านหน้าจมูกรถไฟบางรุ่นจะคล้ายทรง ปากเป็ด หรือจมูกเรียวซึ่งลดแรงต้านได้มากขึ้น โทนสีโดยทั่วไปจะเป็นสีขาวเงิน มีลวดลายเส้นสายที่แฝงความล้ำสมัย บางรุ่นอาจมีแถบสีแดงหรือทองเป็นไฮไลท์ ด้านข้างตัวรถมีพื้นผิวเก็บรายละเอียดให้ผิวเรียบเสมอกันเพื่อลดการก่อความปั่นป่วนของอากาศ นอกจากนี้โคมไฟหน้าและไฟท้ายเป็นแบบ LED ดีไซน์ทันสมัยเส้นสายของตัวรถมาแบบต่อเนื่องไม่มีสะดุด รวมถึงประตูโดยสารเป็นแบบบานเลื่อนอัตโนมัติที่ซ่อนขอบอากาศด้านข้างให้เรียบเสมอกับตัวรถ ถ้าในเวอร์ชัน 2026 สมมุติว่าอาจมีการอัปเกรดวัสดุเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ผสมอลูมิเนียมบางส่วนเพื่อลดน้ำหนักของตัวรถ ภายนอกอาจดูเรียวบางขึ้นแต่ยังคงเอกลักษณ์ลู่ลมที่เป็นจุดเด่นของรถไฟความเร็วสูง ขีดขีดขีด มาดูภายในกันบ้างสำหรับ CR400BF ปัจจุบันตัวรถไฟมี 8 โบกี้ แบบ CMCT คือมี 4 โบกี้ที่เป็นมอเตอร์ และ 4 โบกี้ที่เป็นโบกี้ลากจูงตามธรรมดา ที่นั่งในรุ่นปัจจุบันแบ่งเป็น 3 ระดับคือ Business Class Business ชั้น 1 First Class และชั้น 2 Second Class ในโบกี้ชั้น 2 จะจัดที่นั่งแบบ 3+2 ซ้าย 3 ที่ ขวา 2 ที่ ระยะเบาะ pitch อยู่ราวๆ 1,020 มิลลิเมตร ในชั้น 1 จะเป็นแบบ 2+2 และมีพื้นที่กว้างกว่าระยะเบาะราว 1,160 มิลลิเมตร ส่วนที่นั่ง Business จะให้ความหรูหรามากกว่า อาจเป็นแบบ 1+1 หรือจัดให้มีที่วางขา ที่วางเท้ามากขึ้น วัสดุภายในเน้นเบาะหนังหรือวัสดุคุณภาพสูง มีที่วางแขนพนักพิงที่ปรับได้และแสงภายในเป็นไฟ LED แบบนุ่มนวลการตกแต่งลายเส้นภายในอาจใช้โทนขาว เทาดำแทรกลวดลายเส้นแสง ambient LED บางเวอร์ชันอาจเสริมหน้าต่างกระจกอัจฉริยะ Smart Glass ที่สามารถปรับความทึบแสงได้ ห้องน้ำและสิ่งอำนวยความสะดวกเช่นพื้นที่เก็บของเหนือศีรษะช่องวางสัมภาระท้ายโบกี้ช่องเสียบไฟ USB พอร์ตไฟฟ้า แบบ 110V หรือ 220V โต๊ะพับด้านหลังเบาะและระบบควบคุมอุณหภูมิอิสระอาจมีโซนบริการชา น้ำหรือบาร์ในโบกี้กลางในเวอร์ชันที่อัปเกรด ในรุ่น CR400BFC เวอร์ชันอัจฉริยะ มีการติดตั้งจอแสดงผล LED แสดงจุดหมายปลายทางระบบชาร์จไร้สายสำหรับที่นั่ง Business และหน้าต่าง Smart Glass ด้วย จึงเป็นไปได้ว่าเวอร์ชัน 2026 จะนำฟีเจอร์เหล่านี้มาใช้แบบเต็มที่ ขีดขีดขีด มาดูสมรรถนะกันครับรุ่น CR400BF ปกติมีความเร็วในการเดินทางในเชิงพาณิชย์ที่ 350 กิโลเมตร ชั่วโมง ประมาณ 217 ไมล์ต่อชั่วโมง แต่มีการทดสอบให้ถึง 420 กิโลเมตร ชั่วโมง ประมาณ 261 ไมล์ต่อชั่วโมง ได้ในสภาวะพิเศษ อัตรากำลังของชุดขับเคลื่อน ชุดมอเตอร์บวกแหล่งจ่ายไฟ ได้รับการออกแบบให้มีประสิทธิภาพสูง พร้อมระบบแปลงแรงดันแบบ IGBT VVVF และมอเตอร์แบบ 3 เฟส AC การประหยัดพลังงานเป็นอีกจุดที่ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้น โดยเมื่ออยู่ที่ความเร็วสูงแรงต่อต้านอากาศถูกลดลงด้วยดีไซน์ลู่ลม โครงสร้างเรียบและซ่อนองค์ประกอบภายนอก เช่นระบบปรับอากาศหรืออุปกรณ์บนหลังคา ภายในตัวรถเพื่อลดแรงลมรบกวน ระบบควบคุมอัจฉริยะที่มีจุดเซ็นเซอร์ตรวจสอบมากกว่า 2,500 จุดช่วยติดตามสถานะต่างๆ ของรถไฟ เช่นอุณหภูมิตำแหน่งเฟือง เบรกระบบระบายความร้อนและอื่นๆ ในแง่ของความนุ่มนวลและการทรงตัว CR400BF ได้ออกแบบโครงสร้างรถและระบบกันสะเทือนให้ลดแรงสั่นสะเทือน ความสั่นไหวเวลาเข้าโค้งทำให้ผู้โดยสารรู้สึกนุ่มนวลและมั่นคง ในเวอร์ชัน 2026 ถ้าเกิดขึ้นจริงอาจมีการอัปเกรดมอเตอร์เป็นแบบซิงโครนัสแม่เหล็กถาวร PMSM ที่ให้ประสิทธิภาพการแปลงพลังงานสูงขึ้น ลดการสูญเสียและอาจดีไซน์โครงสร้างให้เบาลง ส่งผลให้แรงดึงและอัตราเร่งดีขึ้น ขีดขีดขีด มาดูเรื่องราคากันบ้างบอกก่อนนะครับว่าเนื่องจากรถไฟแบบความเร็วสูงไม่ใช่สินค้าสามัญในตลาด ผู้ผลิตมักไม่ประกาศราคาขายปลีกเหมือนรถยนต์ แต่สามารถประมาณได้จากโครงการรถไฟในจีนหรือการจัดซื้อของรัฐ รถไฟความเร็วสูง 1 ชุด 8 โบกี้ ของจีนในโครงการอาจมีต้นทุนหลายร้อยล้านหยวน อาจอยู่ในหลักหมื่นล้านบาทขึ้นไป เมื่อรวมต้นทุนวัสดุอุปกรณ์ไฟฟ้าระบบขับเคลื่อนการติดตั้งและค่าบำรุงรักษา ถ้าคิดในเวอร์ชั่นสมมุติ 2026 ที่มีการอัปเกรดทั้งวัสดุและเทคโนโลยี ราคาอาจสูงกว่ารุ่นพื้นฐานในปัจจุบัน 10-20% หรือมากกว่านั้นขึ้นกับปริมาณการผลิตการตั้งโครงการและปัจจัยโลจิสติกส์ สำหรับผู้โดยสารราคาตั๋วปัจจุบันของรถไฟฟูซิงในจีน CR400BF บางเส้นทาง อยู่ในระดับที่เรียกว่าแพงกว่ารถไฟธรรมดา แต่ถูกกว่าเครื่องบินในระยะใกล้ถึงกลาง โดยเฉลี่ยราคาต่อกิโลเมตรอาจอยู่ในช่วงที่แข่งขันได้กับสายการบินภายในประเทศ ในเวอร์ชัน 2026 สมมุติว่ามีฟีเจอร์พิเศษ เช่น Smart Glass ระบบอัตโนมัติเต็มรูป บาร์และสิ่งอำนวยความสะดวกพรีเมียม ราคาตั๋วสำหรับเกรดสูง Business อาจสูงกว่าชั้น 2 อยู่พอสมควร ขีดขีดขีด สรุปแล้วครับถ้ารุ่น CR400BF 2026 สมมุติ ออกมามันจะยังคง DNA ของ CR400BF ภายนอกลู่ลมเรียบเท่ภายในหรูหรามีที่นั่งหลายระดับระบบอัจฉริยะเพิ่มขึ้นสมรรถนะแรงและเร็วและราคาที่สูงตามความล้ำสมัย